นมัสการพระอาจารย์ครับกับผมนาวากาโทวัชรพงศ์กลีบม่วงหมายเลขศูนย์หกสี่ครับ ขออนุญาตเรียนอสอบถามนะครับ ในฐานะที่พวกเราเป็นนักเรียนในหารเสนาธิการครับแล้วก็ ต่อไปเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วก็จะไปกลับไปรับใช้ประเทศชาติประเทศชาติตามบทบาทและหน้าที่ของตนเองครับพระอาจารย์พอจะมีแนวทางแนะนำการประพฤติปฏิบัติตนให้กับพวกเราได้ไหมครับว่า มีแนวทางอย่างไรบ้างที่จะเหมาะสมทั้งในในทางธรรมแล้วก็ในทางโลกครับ
ก็คือ โยมไม่ต้องทำอะไรมาก ฟังคำพุทธเจ้าอ่านคำพุทธเจ้าไปเรื่อยๆมันจะสร้างปัญญาให้เรา วิธีฝึกคนให้ดีเนี่ยพุทธเจ้า ไม่สนใจเรื่องอะไรเลย ทำจิตให้สงบ ปัญญามาเอง โยมอยากให้ลูกน้องมีปัญญาอยากให้ตัวเองมีปัญญา เจริญอานาปานสติอยู่กับลมหายใจ นี่คือวิธี แต่ฝรั่งมันไปสอนให้คิดเยอะๆนะอ่านเยอะๆอะไรไม่จริง นะตราบใดนิวรณ์ห้ายังมีอยู่ผู้เจ้าบอกทุปัญญา มันจะโง่ นะ นิวรณ์ห้าต้องละละนิวรณ์ห้าง่ายๆอยู่กับลมหายใจเข้าออกนิวรณ์ห้าดับไปแล้วอัตโนมัติ เราจะเป็นคนมีปัญญา ปัญญามีหลายประเภทปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญากว้างขวางปัญญาไพบูลย์บางทีโยมมีปัญญาแต่มันไม่แล่นมันไม่เร็วมันมาไม่ทันจบเหตุการณ์ไปแล้วเพิ่งนึกได้อ๋อต้องแก้ปัญหาอย่างนี้ มันไม่ต้องมาหรอกไอ้ปัญญาอย่างเงี้ย นะมัน ไม่ทันการมันช้าไป เนี่ยประเภทเนี้ย นะมันจะเกิดขึ้นแก่เราทั้งหมดถ้าเราทำสมาธิ และพุทธเจ้าบอกสมาธิเป็นกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบัน โยมอยากรวยอยากได้ยศอยากอะไรอยากสมปรารถนา พุทธเจ้าให้ทำสมาธิแล้วตั้งจิตปรารถนาได้หมด นะไปรบทัพจับศึกอยากจะรอดทำสมาธิ รุ่นน้องๆฐานบกทางใต้ บอกเดี๋ยวนี้ เขียนมาในคำถามค่ำวันเสาร์บอก ท่านอาจารย์ครับผมไม่มีเครื่องรางของขลังแล้วผมทิ้งหมดแล้ว นะเดี๋ยวนี้ผมนั่งสมาธิ นะอยู่ในดงกระสุนก็ไม่กลัวแล้ว นะเพราะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม นะมันจะตายก็ตายมันจะรอดก็รอด ใช่ไหม และ ถ้าตายเราก็มีเครื่องอยู่แล้วเราก็อยู่กับลมหายใจละสังโยชน์ห้าได้อย่างน้อยสุทธาวาสแน่นอนแล้วปรินิพพานในภพนั้นสุทธาวาสอายุห้าร้อยกัป หลังจากตายก็ปรินิพพาน มันมีที่ไปชัดเจนตามพุทธเจ้าเป๊ะ นะมันก็หมดความกลัว นะ แล้วพุทธเจ้าบอกเหตุในการสมปรารถนาห้าประการ เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่อไปบนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์บวงสรวงไม่ต้องเลิกทิ้งไปได้เลย นะชีวิตโยมจะสะดวกง่ายขึ้นเยอะแต่โยมกลับมาสร้างห้าข้อคืออะไร ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ศรัทธาในตถาคตเชื่อว่าคนรู้จริงคือพระพุทธเจ้า เราก็ฟังให้มาก ศีลพุทธเจ้าให้รักษาศีลห้า สุตตะคือคำสอนของตถาคตเราก็เสพครบให้มาก จาคะเสียสละแบ่งปัน จะมากจะน้อยจะเศร้าหมองจะประณีตก็ตามไม่ใช่ปัญหาแต่ต้องตั้งจิตละความตระหนี่ นะ เราทำเพื่อละความตระหนี่อันเป็นมลทินในจิต อันที่ห้าปัญญา คือการละนิวรณ์ห้าหรือการเห็นอริยสัจคือการเกิดการดับ นะ ห้าอย่างนี้ใครทำพุทธเจ้าบอกปรารถนาอะไรได้ทุกเรื่อง แม้จะตายแล้ว ในสัมปรายะปรารถนาจะไปเป็นเทวดาได้ทุกชั้น ปรารถนามาเป็นมนุษย์ได้ทุกระดับ อยากจะเกิดเป็น กษัตริย์มหาศาลพระมหาศาลข้าบดีมหาศาลต่อไปก็สำเร็จ นะ นั่นนี่คือเหตุสำเร็จที่สัพพัญญูสัมมาสัมพุทธะได้บัญญัติเอาไว้ ห้าข้อ นะ ซึ่งวันนี้มีอยู่แล้วในฆราวาสชั้นเลิศ วันนี้ให้หนังสือมา ทุกคนเสพครบมีหน้าที่เสพครบคำพุทธเจ้าศรัทธาเชื่อว่าท่านรู้จริง นะ ท่านตรัสรู้จริงคำสอนประเสริฐจริง และนี่ไม่ใช่คำสอนแต่งใหม่ เอาของเก่า สองพัน กว่าปีมาให้พวกเราอ่าน เราจะได้รู้ว่าพุทธเจ้าเคยพูดอะไร นะไม่เสียหลาย นะและเป็นสิ่งที่ชาวพุทธควรจะต้องรู้ด้วยซ้ำเนี่ยทำอย่างนี้รับรองชีวิตเจริญ